สวัสดีครับ วันนี้ BB จะพามาดูนะครับ XLS คันนี้นะครับ ใช้งบน้อยนะครับ คันนี้ออก 79,000 แล้วได้แต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปดู คันนี้นะครับนี่เลยได้ชุดนะครับของวิเตอร์มันดีอย่างนะครับ เราครอบไปตัวกันชนนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ มีแววตาแบบนี้ มีกระจังหน้าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าแววตาแบบนี้มีไฟด้วย ขึ้นไหมครับผม โอเคครับ ประมาณนี้ เห็นไหมจะมีไฟแบบนี้ด้วยครับ เหมือนตัว U แบบนี้นะ นี่ครับ แล้วมาดูรายละเอียดกันด้านข้างต่อ ชุดวิเตอร์นี้จะมาครอบแบบนี้ด้วยนะครับ นี่ตัวนี้นะซุ้มล้อประมาณ 6 นิ้วนะครับ ครอบไปเลยนะครับผมนี่เลยนะครับ ล้อแม็กนะครับผมเป็นขอบ 20 นะครับ ใส่ยางของซูแม็กนะครับแม็กเลือกลายได้นะครับ นี่ ด้านข้างนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับของ XLS แล้วมีรองมือจับแบบนี้นะ แล้วก็มีราวหลังคา ตัวนี้จะใช้งานไม่ได้จริงนะ อย่าโหนนะครับ อันนี้ต้องบอกลูกค้าตามตรงครับ ภายในของ XLS นะครับผม ตัวนี้จะเป็นราคาใหม่แล้วนะครับผม ราคาจะเป็น 919 จะมีเบาะหนังมาให้ด้วยนี่เลยแบบนี้นะครับ ใช้งานได้แท้ได้จริงนะครับผม ข้างในนะครับมี Engine Stop ด้วยนะครับผมตัวนี้แล้วมีโหมดประหยัดน้ำมันนะครับผมมีท้าย USB นะครับ เกียร์อัตโนมัติ6 สปีด เครื่องยนต์ 2.0 นะครับ 170 แรงม้าหน้าจอ 10.1 นิ้วนะครับผมแบบนี้เลย พวงมาลัยไฟฟ้าครับผม นี่นะ XLS จะบอกว่าตัวใหม่เป็นเบาะหนังแล้วนะ ครับผมอย่างนี้เลยไม่มีที่วางแก้วนะครับ ตัวนี้สามารถเพิ่มขึ้นได้นะครับ ที่วางแก้วตัวนี้ มือจับแบบนี้แบบใหม่นะครับ เนี่ยครับจะบอกว่าช่วงที่ตัวนี้นะครับจะใหญ่มากครับเอาไว้ใส่โลบง roll bar ถ้าลูกค้าอยากเพิ่มเติมก็บอกผมได้นะครับผมมีที่เหยียบแบบนี้ ไฟ XLS จะไฟเป็นไฟปกตินะ ตัวนี้นะลองดูได้ครับ เป็นหลอดไฟอยู่นะครับถ้าจะเปลี่ยนเป็น LED ก็ได้นะครับ มีที่ครอบโลโก้ FORD แบบนี้ ตัวนี้จะไม่ได้ผ่อนแรงครับ ถ้าใส่ก็ใส่ได้นะครับผม ครับผม ตัวนี้จะหนัก ประมาณนี้ครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อตาบีได้นะครับผม